ผมไม่เห็นด้วยในการที่ว่าสุริยะมันที่หนึ่งมีอำนาจเหนือดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยาแต่ว่าสุริยะมันมีปรากฏจารึกที่ลพบุรีแห่งเดียวเท่านั้นเองนอกนั้นมันไม่มีแล้วก็มันเรื่องราวพูดถึงลพบุรีแต่ถามว่าลพบุรีเป็นทั้งหมดของลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นในสมัยทวารวดีนั้นมันแบ่งออกเป็นหลายนครรัฐใช่ไหมตอนนี้เพียงแต่ว่าในลพบุรีเนี่ยเปลี่ยนแปลงเฉพาะละโวเท่านั้นแต่การที่จะตีขุมว่าทวารวดีสิ้นสุดไปเพราะเมืองมาล้างอ้างว่าเมืองล้างนี่อาจจะเป็นเพราะว่าการยกกองทัพมาตีเลยนะท่านนะผมว่าอันนี้มันไม่เป็นธรรมกับการผู้คนในดินแดนประเทศไทยแต่ว่าผมก็ไม่ละเลยว่าต้องพิจารณาเรื่องทำไมเขาถึงมีจารึกที่เขมรที่พูดถึงอย่างนี้แล้วมันก็แสดงเห็นว่าสุริยะวันที่หนึ่งเกี่ยวกับลพบุรีจริงแต่เกี่ยวกับลพบุรีในฐานะที่เป็น
อืม
conqueror ที่มาทำลายทวารวดีเหรอทีนี้ลักษณะกษัตริย์ในเอเชียอาคเนย์เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้อยู่โดดๆนะเขามีความสำคัญทางเครือญาติกับกษัตริย์ในดินแดนอื่นในเมืองอื่นๆแล้วเขากินดองกันเอาอันตกษัตริย์ขอมในสมัยสุริยะวรมันที่หนึ่งในจารึกเขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้ที่ขึ้นมาแย่งชิงอ่ะแต่เป็นคนในนะแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เพราะสิทธิ์เนี่ยต้องไปได้กับรายในล
อืม ค่ะ สายแมู่หรือ
กสาวคนไหนของแม่ไหนคนนี้เขาจะมาแต่ที่สุริยะวันที่หนึ่งนี่ก็อาจจะมีทั้งฝ่ายแม่ฝ่ายพ่ออาจจะสัมพันธ์กับกษัตริย์ทางละโวหรือบริเวณรอบๆนี่ก็ได้และการเป็นพันธมิตรเนี่ยบางทีมันก็ขอการช่วยเหลือกันที่มีการขัดแย้งกันรบพุ่งกันแบบนี้ไม่ได้หมายว่ายึดครองดินแดนอะไรต่างๆ